อย่าไปจับป้อนค่ะ ค่อยก่อน ค่อยก่อน กินน้ำด้วยค่ะ กินน้ำด้วย จุ๊บที่หลอดสิคะ โอเค อร่อยใช่ไหมคะ อะโวคาโดอร่อย อุ๊ย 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 เอา ลุกก่อน ลุกก่อน เดี๋ยว นั่งกินลูก หมดยังคะ อ่ะบะ หมดยัง เอายัง อะโวคาโดยังไม่ ให้กินน้ำด้วย กินน้ำด้วยค่ะ กินน้ำด้วย จุบน้ำหน่อย จุบน้ำหน่อยค่ะ จะได้อร่อยอร่อย จ้ะ อ้าปากหมดยังคะ อะโวคาโดหมดยังคะ น้ำหกลูก เคี้ยวอะโวคาโดก่อน เคี้ยว เคี้ยวก่อน แม่สาไม่ได้บี้ให้ค่ะ จ้ะ เอาดูดอีกรอบนึง เอาดูดอีกทีค่ะ ดูดอีกทีลูก
พอแล้ว ตัวมันกินเยอะ ท้องเสีย
ผลไม้นะ
รู้แล้ว พอแล้ว